ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากๆนะครับระยะหลังเวลาจะพูดครัวคุณต๋อยผมมีความรู้สึกแอ๊กแอ๊กยังไงไม่รู้นะฮะ
สวัสดีครับ ครัวคุณ ทำไม
มันยังไงก็ไม่ทราบครับมัน
ดูหล่อขึ้นหรือว่า
ไม่ใช่ครับผมกลัวว่าจะพูดผิด <laughs> ก็เลยตั้งตั้งจังหวะนิดนึงนะฮะครัวคุณต๋อยเพลสเนี่ยพลาดนะครับอยู่ที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรา
โห ครับ ในนั้นเราจะมีร้านอาหารทุกแบบเลยนะคุณผู้ชมครับหกสิบสี่ร้านนะอยู่ในนั้นอาหารทุกประเภทเลยจริงๆนะ
ใช่
ปรุงร้อนๆอยู่ในนั้นเลยแล้วก็เสิร์ฟแล้วแล้วก็มีที่นั่งให้ทานกว่าสองร้อยกว่าที่นั่งมีที่จอดรถอีกสี่ร้อยกว่าคันคุณจอดรถเสร็จคุณลงลิฟต์มาเลยฮะหน้าลิฟต์ยังมีรูปพวกผมอยู่เลยนะถ้า
ครับ
ใช่
คุณเข้าไปในคริสตัลลงบันไดเลื่อนคุณยังเจอพวกผมเลยนะ
นี่ที่เดียวที่ยังไม่ได้เข้าไปเลยนะครับห้องน้ำนะฮะไม่งั้นพวกผมจะมีรูปอยู่ในห้องน้ำ
ตรงไหนครับ
จะตามหลอกหลอนอยู่ใน
ด้วย แต่ตามหลอกหลอนอย่าพลาดครัวคุณต๋อยเพลสฮะสิ่งดีๆรอท่านอยู่ที่นั่นจริงแล้วเปิดตลอดสามร้อยหกสิบห้าวันคนชอบถามว่ามีงานตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนไม่ใช่ฮะอันนี้อยู่ประ
โอ้ ครับ
ทั้ง
อยู่
จำเลย
ปีครับ
ถาวร
อยู่ที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทราอยู่ทั้งปีเลยนะฮะและเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้ายัน
สองทุ่มครึ่งย้ำเลยนะครับเราปรุงสดใหม่ทุกครั้งเลย
สองทุ่มครึ่งเลยนะครับ เอาแน่นอน
ทุกครั้งเลยเราผัดทอดกันอยู่ในนั้นเลยครับคุณผู้ชม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดเด็ดขาดวันนี้เรื่องราวที่จะมานำเสนอนี่ก็พลาดไม่ได้นี่เมื่อกี้เพิ่งต่อว่าอ๋อนะฮะเพราะเขามีบ้านอยู่เขาใหญ่
โอ้อร่อย ครับ ครับ
แต่ส่วนเขาใหญ่เนี่ยติดต่อหลายจังหวัดมี
ใช่ครับ
ห้าจังหวัด
ดูเหมือนจะ ห้าจังหวัดใช่ไหมรู้สึกจะห้าจังหวัดด้วยกันแต่ส่วนที่จะมาเสนอร้านวันนี้เป็นเขาใหญ่ส่วนที่ติดต่อทางด้าน
ปราจีน
ปราจีนบุรี
ปราจีนบุรีท่านผู้ชมปราจีนบุรีก็มีเพชรแต่เป็นเพชรที่เป็นเพชรอีกแบบหนึ่งเป็นเพชรที่เป็นลักษณะที่เป็นอาหารเวียดนาม
ถูก
ใช่ฮะ
อันนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะฮะแต่พอมารู้วันนี้แล้วโอ้โหดูตกใจตื่นตาตื่นใจมากว้าวจริงท่านผู้ชมว้าวจริงถ้าท่านไปปราจีนบุรีหรือไปเขาใหญ่ก็ได้ทางฝั่งนั้นแล้วไม่ไปร้านนี้
จริง ว้าวมาก
ถือว่า
ถือว่า
ถือว่าผิด
ผิด ร้านหาง่ายครับถ้าคุณมาจากถนนเทศบาลดำรินะครับเลี้ยวเข้าเทศบาลดำริซอยสิบไปประมาณอีกสามร้อยเมตรร้านนี้อยู่ด้านขวามือเลยครับปักหมุดตามชื่อร้านก็จะเจอเลยนะครับร้านนี้ครับเปิดมากว่าสามสิบปีแล้วครับตั้งแต่รุ่นของคุณพ่อตึงและคุณแม่มะลิเนี่ยสมัยก่อนท่านก็ทำอาหารอยู่ไม่กี่อย่างครับต่อมารุ่นที่สองก็เป็นรุ่นของพี่สาวคนโตก็ค่อยๆเพิ่มเมนูขึ้นมาเรื่อยๆครับจนมาถึงในรุ่นที่สามก็คือคุณจุ๋มซึ่งเป็นน้องชายแล้วก็คุณแตนซึ่งเป็นภรรยานะครับก็เข้ามาสานต่อตั้งแต่ปี สี่สิบ จนถึงปัจจุบันเลยครับที่ร้านเขามีเมนูเยอะเลยนะครับทั้งบั่นหอย ก๋วยจั๊บยวนกุ้งกระเบื้องปากหม้อยวนที่อร่อยและแบบแตกต่างเลยแต่ถ้ามาร้านนี้นะคุณไม่กินแหนมเนืองถือว่าผิดเคล็ดลับนะครับคัดเลือกวัตถุดิบคุณภาพสดๆใหม่ๆในปราจีนเลยนะครับเขาสืบทอดการทำเนี่ยจากรุ่นสู่รุ่นเลย เจ้าของร้านเนี่ยทำเองด้วยสูตรแบบดั้งเดิม น้ำจิ้มเขามีทีเด็ดตรงที่ทานกับทุกเมนูในร้านได้อร่อยอย่างลงตัว เครื่องเคียงจัดเต็มครบสูตรเลยครับ ร้านเจ๊มะลิอาหารเวียดนามจังหวัดปราจีนบุรี เปิด เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น หยุดทุกวันจันทร์ ยกเว้นวันจันทร์ที่ตรงกับวันนักขัตฤกษ์ไม่หยุดนะครับ แต่วันนี้เต็มโต๊ะครับ
นี่เลยครับเพียบครับ
และที่สำคัญครับทางเจ้าของร้านนะครับ
ครับ
รุ่นปัจจุบันและรุ่นต่อๆไปที่จะมารับมรดก
ใช่ใช่
นำมาให้เราและนั่งอยู่ในสตูเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่แตนกับพี่จุ๋ม
แต่นี่คือคุณผู้หญิง
คนตรงกลางเลยครับ
และจิ๋มเนี่ยจุ๋ม
พี่จุ๋มก็คือสามีของพี่แตน
ใช่และจุ๋มเนี่ยเป็นลูกของ
เป็นลูกของ
พ่อตึงใช่ไหม
พ่อตึงครับ
พ่อตึง
พ่อตึงกับแม่
แม่มะลิครับ
แม่มะลิ
แม่มะลิ พ่อตึงนี่เป็นคนเวียดนามจริงๆนะฮะท่านผู้
ครับผม
ครับ
ชมเป็นคนเวียดนามเลยแล้วก็ท่านทำอาหารเนี่ยได้รสชาติแบบเวียดนามจริงๆผมบอกท่านผู้ชมที่ว่าเป็นเพชรเนี่ยเพราะอะไรเพราะอย่างเนี้ยเขาบอกว่าอันเนี้ยครับ
นี่ไอตัวลูกชิ้นที่อยู่ในแหนมเนืองอะทำเองหมดเลยแล้วเขาเป็นย่าง
อืม แล้ว ย่างดิต้องย่างอยู่แล้วไงแต่ว่าแต่ว่าจะพูดว่า
ย่าง
ลูกชิ้นแหนมเนืองเขานี่อร่อยจริงๆนะฮะ
ใช่ฮะ
หอมมาก
ทุกคนทานแล้วจะยอมรับเลยว่า
โห
ยอมรับว่ามันแตกต่างฮะมันอร่อยจริงๆท่านผู้ชม
อร่อยจริงๆ
แต่หนูอยากถามว่า
อืม
อันนี้ใช่ไหมที่เรียกกุ้งกระเบื้อง
ใช่ครับ
อ่า
อร่อยมากคุณผู้ชมนี่หนูบอก
อือหือ
คงไม่เท่าไหร่หรอกครับเพราะคุณกินไปสามอันแล้วครับ
เลยนะว่า สี่ฮะ
สี่เหรอโอ้โห
คืออยากจะบอกว่า
อะไรอะเนี่ย
ถ้าเราไปกินที่ร้านร้อนๆนะหนูว่าน่าจะ ฟินอะ
อืม
ขนาดหนูกินแบบอันเนี้ย มันไม่ได้กรอบมากเหมือนที่ร้านใหม่ๆนะคุณผู้ชมแต่อร่อย
นี่
คุณผู้ชมจำชื่อเลยนี่คือร้านเจ๊มะลิอาหารเวียดนามอยู่ในจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
นี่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 เขามีน้ำจิ้มผมก็เลยต้องลองก่อนว่าเป็นไงนี่นี่ไงผมจิ้มไปแล้วอืม
อร่อยมาก แล้ววันนี้เขาให้เกียรติเรานะครับเมนูนี้เขาเอามาให้ดูว่าก่อนที่จะเป็นอันนี้พวกเขาทำขึ้นมาเอง ไม่ได้รับมา
อืม
แล้วก็มาหั่นแล้วก็ทำอย่างเงี้ยนี่นี่นี่เขาเอามาให้ดูอย่างนี้เลย
ว่าทำจริงๆ
ทำจริงๆ
อืม
ดูดิ แล้วไม่น่าเชื่อนะครับอา
อะไร
เรื่องความที่ปราจีนมันไกลจากเราอ่ะเขาจะไม่เอาอะไรกลับเลยครับ
อืม อืมเพราะมันเหนื่อยเขาใช่ไหม
ใช่เราทำไงดีครับอาแบบเนี้ย
อ๋อ โหดูแต่บ้าไปแล้วเนี่ย
โอ้แล้วเราทำไงอ่ะ
บ้าไปแล้วอ่ะ
เต็มโต๊ะเลยอ่ะ
ดูสิทำไมจะโชคดีอย่างนี้
โอ้โห
อย่าพลาดนะฮะนี่ผมพูดจริงนะเพราะคนไปเที่ยวเขาใหญ่กันบ่อยๆมันมีหลายฝั่งเพราะว่าไปทางฝั่งปราจีนใช่ไหม
ฮะ อันนี้เป็นฝั่งปราจีน
ฝั่งปราจีนไปเลย ร้านเขาอร่อยจริงๆนะท่านผู้ชมเราจะไปนึกได้ไงว่าเอ้ยฝั่งปราจีนแล้วมีอาหารเวียดนามรสชาติขนาดนี้แบบนี้อยู่ตรงนั้นด้วย
โอ้โห ทำมือด้วยทำเองโอ้
เออ นี่คือครัวคุณต๋อยครับเราสรรหาจริงๆแล้วคนของเราก็ไปจนทั่วโอ้โปรดิวเซอร์ผมคนนี้เก่งมาก
ครับ ครับ
โปรดิวเซอร์ยอดจริงๆครับวันๆไม่ทำอะไรเอาแต่เที่ยวครับ
<laughs> เนี่ยที่บ้านก็ถามที่บ้านก็ถามแล้วตาตักอยู่ไหนอะลูกตักอยู่ไหนตอนเนี้ย
แต่เที่ยว เออ ใช่เที่ยวไปโน่นมานี่แต่เที่ยวแล้วมาเจอของดีๆเอามาฝากท่านผู้ชม
โอ้โห หอมมาก
อีกครั้งหนึ่งนะร้านเขาเปิด เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นปิดวันจันทร์แต่ถ้าเกิดวันจันทร์บังเอิญเป็น
ครับ
วันนักขัตฤกษ์
วันหยุดนักขัตฤกษ์
เสาร์อาทิตย์จันทร์หยุดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเปิดให้เขาเปิดให้
เขาเปิดครับ
ผมบอกเลยว่า กุ้งกระเบื้องคุณผู้ชมเราไปกินที่ร้านสดๆแล้วคุณจะรู้
มันหมดแล้วนะฮะมันจะหมดแล้วครับพักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
โอ้อร่อย อร่อย
ข้าวต้มมัดกล้วยตากครับ แม่เป็นคนแรกด้วยที่คิด
สูตรนี้จะอยู่กับคนไทยไปอีกนานแต่นาน
อร่อยมากครับ
แล้วไส้เขารสกล้วยตากชัดเจนมากอ่ะ
เชื่อ อากับหนูเหมือนกันคือ
ไม่ผมก็เหมือนผมก็เหมือนด้วยผมเหมือนด้วย
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนพี่ไม่เหมือนกับหนูกับกลาง
ครัวคุณต๋อย